โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับอยู่กันในช่อง 1 GTC นะครับผมเนาะวันนี้เราจะมาเล่นนี่เลย Cookie Challenge นะครับเล่น Cookie Challenge ตัว s ซเบตนะครับเนาะชาเบตนะครับถามว่าสายฟรีเนี่ยหาได้จากไหนนะครับสำหรับตัวละครชาวเบลนะครับเนาะชาวเบลก็หาได้จากตรงนี้เลยนะครับซึ่งผมรับมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเล่นมาวันเดียวปุ๊บทำภารกิจเสร็จเลยนะครับก็รับจากตรงนี้นะครับในการที่เราเลือกเนี่ยเลือกพวกเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมเกริ่นไว้ให้ดูนะครับว่าสุดยอดมากเนี่ยทำยังไงถึงจะได้นะครับสุดยอดมากนะครับให้เราเอาอันที่ดีที่สุดเนี่ย4อันนะครับและอีกอันหนึ่งเราเอาเป็นอะไรก็ได้เห็นไหมมันจะขึ้นว่า สุดยอดไปเลยนะครับสุดยอดไปเลยได้อะไรนะครับก็ไปดูนะครับนี่สุดยอดไปเลยได้อันนี้ตัวละคร15นะครับเกริ่นไว้ให้อันหนึ่งแล้วกัน <laughs> อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไป Cookie Challenge นะครับ Cookie Challenge นะครับก็นี่เลยนะครับ Cookie Challenge นะครับตัวละครซาเวลนะครับก็อันนี้จะมาทำให้ผู้เล่นใหม่นะครับเดี๋ยวคนที่มีตัวละคร max เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวผมจะมาอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นผู้เล่นใหม่นะครับเอาใจใส่ผู้เล่นของไม่ค่อยมีหน่อยนะครับก็คุกกี้นะครับเวล9นะครับสัตว์เลี้ยงผมใช้เป็นเวล5นะครับ candy ก็เวล5นะครับ candy เวล5เหมือนกันนะครับผมเนาะยังไม่ได้ตีสลักนะครับสมบัติก็จะมีแครอทเวล7บัวรดน้ำโตไวเวล7นะครับต่างหูไวโคเวอร์นำโชคเวล7นะครับสมบัติทำแต้ม3ชิ้นเป็นอะไรก็ได้ลองดูนะครับถ้าใครไม่มีตามผมลองใช้สมบัติอันอื่นเปลี่ยนดูเอานะครับเนาะโอเคกดไปเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับทำไมรู้ที่กางเกงเอาอ่านไม่ทัน <laughs> ตัวละครนี้นะครับก็ความสามารถ candy พิเศษนะครับก็คือเห็นไหมว่าสีทองทองเนี่ยนะครับ ผมพลาดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นพยายามอย่าพลาดนะครับถ้าพลาดแล้วแต้มหายค่อนข้างเยอะนะครับขอแก้มือรอบนึง <laughs> พยายามอย่าตัดพลาดนะครับเนาะปุ๊บเห็นไหมครับว่าที่เป็นสีทองทองเนี่ยนะครับมันคือความสามารถของ candy พิเศษนะครับจะได้คะแนนเยอะกว่าเดิมพอเวลาเราตัดเนาะ หลายคนถามนะครับว่าอาจจะมีคนสงสัยว่าถ้าตัดพลาดเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับถ้าตัดพลาดเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าตอนที่เราเล่นเสร็จแล้วอ่ะมันจะมี3เลขนะครับ3เลขที่เหลือไว้นะครับถ้าเราตัดพลาดตรงนั้นไปเราก็จะไม่ได้แต้มตรงนั้นไปนะครับแต้มจะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าตัดพลาดนะครับผมต้องเล็งนิดนึงเนาะ โอเคนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างง่ายเลยนะก็วิ่งปกติเลยนะครับแต่ตัวละครเนี่ยผมคิดว่าต้องใส่เครื่องยนต์ในการ เดี๋ยวสักครู่นะครับเมื่อกี้ไมค์หลุดอ่ะฮัลโหล test สวัสดีครับโอเค อ่ะเหมือนไมค์จะกลับมานะครับเมื่อกี้เหมือนไมค์หลุดเลยนะครับเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะครับพยายามอย่าตัดพลาดนะครับเพราะว่าคะแนนมันพอดีเป๊ะเลยนะครับ380นะครับ กะจังหวะนิดนึงนะครับผมเนาะ ชึบนะครับ ตัวละครนี้นะค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเล่นง่ายเล่นง่ายกลางไกลนะครับผมก็นึกว่าผู้รักษาวิธีเวลาไม่ใช่เนาะ <laughs> นะครับแค่มีกลางไกลเหมือนกันเฉยๆอาจจะแบบเป็นญาติห่างๆนะครับญาติห่างๆกันหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่นะน่าจะคนละเรื่องนะครับเนาะก็ตัวละครนี้นะครับผมคิดว่าไม่น่าโหดหรอกนะครับแต่ผมจะปั้นเพราะว่าผมมี plan นะครับว่าจะ ทำคุกกี้ตันให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ผมจะอัพให้ตันนะครับ ตัวนี้จะอัพให้ตันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ทำคลิปทำอะไรด้วยเนาะอ่ะตัดไปหนึ่งทีปึ๊บปึ๊บนะครับจึ๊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 บโอเค ตัดมาตัดมานะครับ แล้วก็ตัดแล้วก็ตัดแล้วก็ตัด <laughs> เฮ้ยพลาดไอ้นี่นะครับเนาะก็มี skin นะครับ skin มาใหม่นะครับ ตอนนี้ให้สุ่มในตู้ก็จะมี Shining กับ ตัว Popping นะครับเนาะที่มีให้สุ่มเป็นคุกกี้เกรด Epic เองนะครับ ผมก็รอ คุกกี้เกรดสีแดงมานะครับ รอก่อนนะครับ เพราะว่าผมได้เลือก skin ตัวซาเวลไปนะครับ ก็ต้องเอา skin ไปหาตัวบงบงอ่ะเนาะ ช็อกโกล่าบงบงอ่ะเนาะเดี๋ยวต้องไปหานะครับ โอเคนะครับ ก็พยายามเก็บ bonus time ให้ละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าคะแนนมัน 381 ล้านที่ผมเล่นไว้อะมันเกินไปล้านเดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเก็บละเอียดนิดนึงนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับเนาะสู้ๆนะครับ ขอให้ผ่านประสบภัย <laughs> ขอให้ผ่านไปได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มจะยากขึ้น เพราะว่าสนามแข่งเนี่ยเริ่มไต่ยากขึ้นแล้วนะครับเนาะก็ของรางวัลก็อาจจะยากขึ้นสำหรับสนามแข่งนะครับ ก็สู้ๆนะครับ ผู้เล่นใหม่เนาะ ว่าสนามแข่งกับแชมเปี้ยนลีกเขามา mix รวมกันแล้วก็สำหรับผมนะผมคิดว่าค่อนข้างยากอยู่นะครับ แต่ถามว่าพอเล่นเล่นก็เล่นได้นะครับ แต่มันยากกว่าเดิมอยู่เหมือนกันนะครับ ผู้เล่นใหม่ก็ต้องแบบอดทนนิดนึงนะครับเนาะ อ๋อเพราะว่าเริ่มจากศูนย์นี่เหนื่อย ผมบอกเลยว่าเหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยจัดเลยนะครับ เหนื่อยแน่นอนนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเขามีดินแดนมีอะไรอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่แค่เวลาใครที่หมื่นถ้วยขึ้นไปเนี่ยต้องมาเจอกับ พวกตึงๆเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บตัดเลยนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคได้เท่าไหร่379 ล้านนะครับ ก็นิดเดียว 380 ล้านนะครับ ก็จริงๆแล้วมันได้ 380 ล้านแหละนะครับ แต่ผมเล่นพลาดไปก็คลิปนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ก็ใครเล่นเซตเนี่ยถือว่าผ่านแหละนะครับ ผมก็เก็บเยลลี่ไม่ละเอียดเฉยๆนะครับเนาะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายคนนะครับ ที่อยากจะผ่านคุกกี้ challenge ตัวละครซาเวลนะครับ ก็รางวัลนี่ 500 เพชร <laughs> อันดับ top 100 300 เพชรเองนะครับ รางวัลน้อยมากนะครับเนาะ รางวัลน้อยรางวัลน้อยนะครับ ก็พยายามสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับผม